สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ เหมยซุง วันนี้แม่อุ๊ยจะเริ่มทำไม้กวาด
สวัสดีค่ะ แม่อุ้ยจะมาทำ
ทางมะพร้าวที่แม่อุ๊ย
ลูกไม้กวาดนะคะ
เก็บ
เพื่อไปทำไม้กวาด
เก็บทางมะพร้าวมานะคะ ตากแห้ง
อันนี้แม่อุ้ยก็ได้
ใช้ได้แล้วนะคะ ก็จะมาเลือก
ก้านมะพร้าวมาแล้วนะคะแม่อุ้ยก็จะมาเลือก
เอาอันสั้นอันยาวจ้ะ
อันสั้นอันยาวเพื่อทำลูกไม้กวาด เราจะทำลูกไม้กวาดแปดลูกนะคะ เพื่อเป็นไม้กวาดหนึ่งอันค่ะ
กวาดแม่อุ๊ยได้แค่หกลูกนะคะ
นี่เป็นอันสั้นนะคะ
ไม่ถึงแปด
นี่เป็นอันสั้น ไม้กวาดที่แม่อุ้ยเหลาไว้นะคะ อันนี้เป็นอันสั้นหนึ่งอัน อันนี้เป็นอันยาวค่ะ เราก็จะเลือกสั้นยาวไว้ข้างหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะตัดลวด ตัดลวดประมาณคืบหนึ่งค่ะ ทั้งหมดแปดอันนะคะ แปดอัน เราจะทำลูกไม้กวาดเอาไปประกอบเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ แล้วก็ตัดลวดทำง่ายๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แม่อุ๊ยก็ตัดลวดนะคะ
แม่อุ๊ยก็ตัดลวด
ยาวหนึ่งคืบค่ะเพื่อเอาไว้มัด
ประมาณคืบหนึ่งนะคะเพื่อที่จะ
แปด
ลูกไม้กวาดค่ะ
นำมามัดลูกไม้กวาด
เราจะทำเป็นมัดเล็กๆ
แม่อุ๊ยจะเอาอัน
ได้แปดอัน
ก่อนนะคะแล้วถึงจะเอามาประกอบเป็นไม้กวาด
ยาว แล้วก็เอาอันสั้นมาซ้อน
แม่อุ้ย
ค่ะ
กันนะคะ
ก็
เพื่อให้อันสั้นเนี่ยอยู่ข้างใน
จะเอาไม้กวาด แบ่งเป็นแปดกอง
มีความหนา กำหนึ่งก็ประมาณยี่สิบ
อันยาวไว้ที่
ถึงสี่สิบอันค่ะ
อันยาวไว้ตรงนี้ สักยี่สิบอันนะคะ
ทำเป็นกำลักษณะแบนๆนะคะ
ยี่สิบอัน ทำแบนๆอย่างนี้นะคะ ทำเป็นแบนๆนะคะ
ทำ ทำเป็นกำลักษณะแบนๆแม่อุ๊ยทำได้ทั้งหมดแค่หกอัน
และเอาอันสั้นสอดไส้
เพราะว่าแม่อุ๊ยมี
อันสั้นก็ยี่สิบอันเหมือนกันนะ
ทางมะพร้าวแค่หกอันนะคะ
แล้วก็สอดไว้ตรงกลางของอันยาวนะคะ ทำตอกๆให้มันเข้ากันนะคะ แล้วเราก็เอาลวดมัด ลวดมัดก็วัดมาคืบหนึ่งนะคะ ให้สูงประมาณคืบหนึ่ง นี่นะคะ
แม่อุ๊ยก็ขอขอบคุณ
คืบหนึ่งของมือ
ช่องทาง
ก็มัด
YouTube นะคะ ที่มีหลายวิดีโอ สอนวิธีทำไม้กวาดทางมะพร้าว
มัดเป็นหนึ่งลูก
แม่อุ๊ยก็เอามาประยุกต์ใช้กับของที่แม่อุ๊ยมี ก็ไม่ได้สวยงามนะคะที่ เพราะว่าอุปกรณ์เรามีไม่ครบเหมือนเขา แต่ก็คล้ายและก็ทนทานเหมือนกันค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ
เอาลวดมัดให้แน่น
ลวดที่นำมามัดลูกไม้กวาดจะต้องเป็นลวดที่เส้นเล็กนิดนึงนะคะ ที่แม่อุ๊ยมีเนี่ยมันจะเป็นลวดขนาดใหญ่ไปหน่อย
มัดให้แน่นนะคะ
ไว้คราวหน้าแม่อุ๊ยจะทำให้สวยกว่านี้ค่ะ ต้องไปหาซื้อลวดและอุปกรณ์เพิ่มเติม
ก็จะได้ไม้กวาดหนึ่งลูกนะคะ ลวดยาวไปก็ได้ เราก็ทำแปดอัน
แม่อุ๊ยก็วัดจากโคนของก้าน
อันที่แม่อุ้ยเหลามา ก็ได้ประมาณแปดได้ประมาณไม้กวาดอันหนึ่งนะคะ
มะพร้าวประมาณหนึ่งคืบ แล้วก็มัดลวดให้เป็นลักษณะแบนๆ
นี่นะคะ
แผ่ให้เป็นแบนๆค่ะ
ก็ทำแบบ
แต่ละลูกนะคะ วัดจากโคนนะคะ ขึ้นมาคืบหนึ่งนะคะ แล้วก็มัดเนี่ยค่ะ
คืบหนึ่งนะคะ ทำทั้งหมดแปดอัน เสร็จแล้วจะตัดลวดออกนะคะ เราทำทั้งหมดแปดอัน
ถ้าจะให้เป็นไม้กวาดสวยงามต้องมีข้างละสี่กำนะคะ ข้างละสี่กำเราก็จะแบ่งเป็น
ที่เราเอาอัน
ข้างละสี่กำก็ได้แปดอันนะคะเราต้องทำลูกไม้กวาดไม้กวาดให้ได้แปดอัน
สั้นไว้ข้างในเพราะว่ามันจะ มันจะได้ มันข้างในจะได้แข็งๆนะคะ
เพื่อเพื่อความ หนาแบนกวาดง่าย แม่อุ๊ยก็ทำไปค่ะ ชมกันไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบ แต่แม่อุ๊ยทำได้แค่หกอันค่ะ ไม่ได้แปด แต่ก็สวยนะคะ
อันข้างในสั้นจะได้เป็นแบบแข็งๆข้างใน ก็วัดคืบหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาลวดพัน พันให้เป็นลูกๆมัดๆ
ทำยากเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ง่ายเลย แต่ละอันกว่าจะได้มาเป็นไม้กวาด เวลาเราไปซื้อเขาสี่สิบห้าสิบนี่
นี้แน่นๆนะคะ ก็ตอก
อย่าต่อเลยค่ะ
ตอกให้มันแบะๆเป็นก้อนแบะ
ทำยากค่ะ กว่าจะสำเร็จหนึ่งอันเนี่ย แม่อุ๊ยคิดว่าต้องใช้เวลา และก็ความอดทนมากๆเลยค่ะ
สามแล้วนะคะ นี้ก็อัน
แม่อุ๊ยก็เอาอุปกรณ์เท่าที่มีอะนะคะ มันก็เลยแลจะไม่ค่อยสวยแล้วก็ได้มาตรฐานเหมือนเขา แต่ก็คิดว่าแข็งแรงทนทาน เป็นไม้กวาดอันแรกที่แม่อุ๊ยได้เคยลองทำเลยนะคะ แม่อุ๊ยก็ดูจากต้นฉบับ YouTube หลายท่านค่ะ ที่ทำสอนไว้ใน YouTube มีหลายท่านเลยค่ะ แม่อุ๊ยก็ไปดูแล้วก็จดจำมาทำประยุกต์ใช้ในสิ่งที่แม่อุ๊ยมี แล้วก็แม่อุ๊ยคิดว่าอุ๊ยทำ แม่อุ๊ยทำได้ก็เลยลองทำดูค่ะ
แล้วก็ตอกว่าตีให้มันแบะๆให้มันเป็นก้อนแบะๆนะคะ
ทำลูกไม้กวาดแต่ละลูกเราก็ต้องตีให้แบนๆแผ่ๆค่ะ
สี่อัน แม่อุ้ยมีแค่นี้ก็ทำแค่นี้
เพื่อที่ว่า เวลากวาดเนี่ยมันจะไม่มัดเป็นก้อนรวมกันนะคะ มันจะแผ่แบนสวยงามเหมือนที่เขาทำขายกันนะคะ
อยากทำ อันหนาๆแต่เรามีวัสดุแค่นี้นะคะ
ทำไปก็พูดคุยไปแต่ว่าแม่อุ๊ยไม่มีไมค์นะคะ จึงต้องนำมาพากย์บอก แต่ก็ได้คำบรรยายที่เป็นภาษา
เป็น ลูกๆก่อน
ไทยให้ให้ได้อ่านกันนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมามัดรวมกันได้ห้าอันแม่อุ้ยได้หกอัน เดี๋ยวทำข้างละสามข้างละสาม นี่ เราก็ไม่ได้ทำสวยมากนะคะ
และแล้วแม่อุ๊ยก็ทำเสร็จแล้วค่ะ
ทำ
หกอัน
เราก็จะเอา
ชัยโย เก่งมาก รู้สึกว่าตัวเองพูด
เจาะให้มัน
เก่งขึ้นมาใน
ได้
ในการทำคลิปนะคะ แล้วแม่อุ๊ยก็ไปหาไม้
ให้มันเรียง
ไม้ไผ่ค่ะ มาทำเป็นด้ามนะคะ
ติดกัน
ทำกากบาทนิดนึงนะคะ เพื่อจะไว้ล็อกไม้กวาดดังรูปนะคะ
ใส่ลวด เราจะใช้ลวดเลยค่ะ เพื่อความแข็งแรง
ถ้าเรามีพลาสติกที่ใช้รัดของอะนะคะ ก็จะสวยงามนะคะ แต่แม่อุ๊ยไม่ได้ไปจัดหามาค่ะ
ทำหลักนะคะ
มีแค่ลวด แล้วก็มีตะปู สองสาม อันนะคะ ก็เลยนำมา
ทำหลักไว้
ประกอบเอา เอาแค่ลวดและตะปูที่แม่อุ๊ย มีอะค่ะ ลวดก็เป็นหนาไปนิดนึงนะคะ ต้องลวดบางๆ ลักษณะของไม้ไผ่เราก็ต้องเอามาเหลาทางปลายนะคะ แล้วก็ตอก ตอกไม้ไผ่เข้าไปให้เป็นลักษณะของกากบาทค่ะ แล้วก็นำลวดเนี่ยมายึดปลายเพื่อจะเอาไว้มัด กำ กำลูกไม้กวาดอะนะคะ แล้วก็ใช้คีมดึงแต่ละจุดนะคะให้แน่นๆค่ะ
เราจะตอก ให้มันไม่ขยับ
ใช้ตะปูช่วยยึดในการทำนะคะ
ตอกหลักให้มันไม่ขยับ
ตะปูยึดกากบาทค่ะ
ก็มัดเลยค่ะ
เพื่อให้แน่นนะคะ ไม่ให้ขยับค่ะ แล้วก็นำลูกไม้กวาดมามัดติดข้างละสามอันนะคะ
มัดไปทีละอันนะคะ มีสามอันก็มัด อัน คือปลายให้เท่ากันค่ะ มา
ทำไปทีละข้างนะคะ แม่อุ๊ยมีหกอัน แม่อุ๊ยก็ทำข้างละสามอันค่ะ ทำเป็นแพรๆข้างละสามอันนะคะเพื่อนๆ นี่ได้แล้วหนึ่งข้าง ก็เริ่มทำข้างที่สองค่ะ ข้างที่สองก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แต่ในการสอนของแต่ละอาจารย์ใน YouTube น่ะ เขาทำมัดเป็นเรื่องเป็นราว เป็นลวดลายสวยงาม แต่แม่อุ๊ยไม่ได้มัดแบบเขานะคะ ประยุกต์ทำเอาที่เรามีอุปกรณ์ค่ะ
ใส่ ปลาย สอดไส้ไปให้มันแน่นแน่น เรามีสามอันแล้วก็
ช่วยลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่ามันจะใช้งานได้ไหม มัน มันจะทำเสร็จเป็นรูปร่างไม้กวาดไหมคะ ช่วยลุ้นไปด้วยกันค่ะ แค่ทำไม้กวาดแน่น ลูกไม้กวาดไม่หลุด ก็ภูมิใจแล้วค่ะ เวลากวาดจริงใช้งานจริง ดอกไม้กวาดไม่ร่วงหายไป แม่อุ๊ยก็ดีใจ
ก็ล็อกลวดให้แน่นๆ
ที่สุดแล้ว ไปดูการมัดการอะไรของเขาอะอย่างดีสวย แต่แม่อุ๊ย
กวาดสไตล์ใครสไตล์
ก็มัดตามเรื่องตามราวของแม่อุ๊ยไปนะคะ แต่ก็ใช้หลักของเขาในการทำค่ะ
ยาก
แน่นมากแล้วก็แข็งแรงด้วยภูมิใจสุดๆเลยจ้า
กว่าจะได้รับบาดเจ็บ สอดลวดขึ้นไป ถ้าจะเป็นเชือกมันจะแน่น แน่นปึ๊บค่ะ แล้วก็ลวดมัดปลาย สอดตะปูลงไปให้มันแน่น ตะปู เป็นด้านด้าน
แม่อุ๊ยก็ใช้ตะปูนะคะ
ด้านนี้เราก็จับ
ตอกเพื่อยึด ปลายของก้านมะพร้าวนะคะ สองจุดค่ะ ตอกลงไปบนไม้ไผ่ที่เป็นด้ามนะคะ สองจุด แล้วจะใช้ลวดมัดทั้งสองจุดให้แน่นค่ะ
ตะปูตอกลงไป ลวดเกี่ยวอยู่กับตะปูนะคะ
เอาลวดพันกับตะปูที่ตอก ลงไปนะคะ พันให้แน่นค่ะ เสร็จแล้วก็ ม้วนลวด สองรอบค่ะ แล้วก็พันยึด ติดกับตะปูที่ตอกลงไปอะค่ะ พันสองรอบนะคะ แล้วก็มาม้วนกับ ตะปูที่ตอกไว้ เมื่อเมื่อพัน
ดึงให้แน่นๆ
แล้วก็ม้วนเรียบร้อยแล้ว เราก็ตอกตะปู ลงไปอีกค่ะ ให้แน่น แน่นตึกเลยนะคะ ใช้ครีมช่วยดึงก็ได้ค่ะ วันนี้หน้าบ้านมีจักรยานเยอะแยะเลยค่ะ คงเป็นชมรมของเขาแล้วก็มาปั่นผ่านหน้าบ้านกันนะคะ
เอ๊ะ
จักรยานที่เขา
แล้วเราก็พันอีกค่ะ
ขี่เล่นกัน ลักษณะเป็นกลุ่มๆเยอะเลยค่ะ ปั่นผ่านหน้าบ้านค่ะ
สองรอบค่ะ ตอกตะปูให้แน่น แล้วตัดลวดออก ตัดลวดออกไป อืม ตอกตะปูแน่นๆ อืม เรียงให้สวย
บ้านแม่อุ๊ยจะเป็นถนนที่รถไม่ค่อยเยอะอะนะคะ
อ่าได้ไม้กวาดใช้งานนะคะ
แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ อยู่ในอำเภอสัตหีบจังหวัด
อ่าแน่นทน
ชลบุรีค่ะตำบลแสมสาร
แน่นและทนด้วยค่ะ
ถนนหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นถนนที่รถไม่ค่อยได้วิ่งเยอะแยะอะค่ะ
เสร็จแล้วไม้กวาด นี่
แต่วิวสวยงามมากๆเลยค่ะ
ได้แล้ว
ทำให้มีการวิ่งหรือว่าปั่นจักรยานออกกำลังกายกันเกือบทุกวันค่ะ
ใช้งานได้จริงค่ะ นี่
สุดท้ายแล้วนะคะ แม่อุ๊ยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและก็กดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจพูดคุย
ก็
แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิป
ด้วยนะคะ
ต่อต่อไปด้วยนะคะ
มันจะไม่ค่อยเยอะแต่ก็
สำหรับไม้กวาดที่แม่อุ๊ยทำก็ใช้งานได้จริงค่ะ
แน่นอยู่นะคะ
มัดแน่นหนา ภูมิใจมากๆเลยจ้า บายบายค่ะทุกคน ไว้คลิปหน้าแม่อุ๊ยจะพาทำอะไรก็คอยรับชมนะคะ
ต่อไปเอาอีกสักหน่อย ตกแต่งนิดนึง